บ้านรถยนต์ทุ่งสงจำหน่ายรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มีรถให้เลือกครบถ้วนทุกประเภททุกการใช้งาน รถใหม่ปีล่าสุดก็มีพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของ ขับป้ายแดงในราคามือสอง สวยถูกใจประหยัดไปหลายแสน การันตีคุณภาพรถทุกคัน คัดเกรดตรวจเช็คอย่างพิถีพิถัน พร้อมส่งมอบรถยนต์มือสองคุณภาพระดับพรีเมียม ส่งตรงถึงมือคุณอย่างมั่นใจ 100% ออกรถได้อย่างสะดวกสบาย เพราะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มานั่งให้บริการถึงที่ ทั้ง TTB กรุงศรีออโต้ เกียรตินาคิน โอริโค และอื่นๆอีกมากมาย หรือต้องการขายรถยนต์มือสอง บ้านรถยนต์ทุ่งสงก็รับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ให้ราคาสูง รับเงินก้อนโตได้เลยทันที โทร 084-860-6673 หรือ 083-967-1168 ติดต่อคุณกอบบ้านรถยนต์ทุ่งสง บริการด้วยความซื่อสัตย์ทำธุรกิจอย่างมีคุณธรรม ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองต้องบ้านรถยนต์ทุ่งสงเท่านั้น